โอ้โหยเด็กๆ มาเจอกับครูซ่าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราหยุดโควิดกัน ไม่ได้ไปโรงเรียน วันนี้ครูซ่าทำความสะอาดบ้านค่ะนักเรียน แต่เอ๊ะวิธีทำความสะอาดบ้านเนี่ยทำยังไงได้บ้าง ครูซ่าไม่รู้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปถามกุ๋งกิ่งกันนะคะ เด็กๆช่วยกุ๋งกิ่งคิดด้วยนะว่า มีวิธีทำความสะอาดบ้านอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ่งช่วยคุณแม่กวาดบ้านอยู่ค่ะ เวลาว่างของกุ๋งกิ่ง นอกจากอ่านหนังสือนิทานแล้ว ก็มีนี่ล่ะค่ะ ที่กุ๋งกิ่งชอบมาก เพราะการทำงานบ้านทำให้กุ๋งกิ่ง รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และก็ภาคภูมิใจมาก ว่าสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ คุณพ่อคุณแม่จะได้ชื่นใจยังไงล่ะคะ นอกจากกุ๋งกิ่งที่ชอบทำงานบ้านแล้ว นกฮูกก็ชอบทำงานบ้านด้วยนะคะ บ้านของนกฮูกน่าอยู่มาก มีต้นไม้ดอกไม้บานสะพรั่งสวยงามสุดๆเลยล่ะค่ะ
ฉันชอบทำงานบ้าน ฉันชอบทำงานบ้าน ฉันชอบเช็ดโต๊ะ โอ้โห โต๊ะสะอาดจังเลย ฉันชอบทำกับข้าว ว้าว น่าอร่อยจังเลย ฉันชอบล้างจาน อืม จานชามสะอาดน่าใช้จังเลย ฉันชอบซักผ้า อาฮ่า เสื้อผ้าหอมสะอาดจังเลย ฉันชอบพับผ้า อู้ฮู ตู้เสื้อผ้าดูเรียบร้อยจังเลย ฉันชอบจัดตู้หนังสือ อืม จัดเรียงเป็นระเบียบ น่าอ่านจังเลย ฉันชอบกวาดถูบ้าน อ่า บ้านสะอาดจังเลย ฉันชอบกวาดใบไม้ นี่ไง สนามหญ้าสะอาดตาจังเลย ฉันชอบรดน้ำต้นไม้ เห็นไหม ดอกไม้บานเต็มสวนเลย ฉันชอบทำงานบ้าน ลันลันลา บ้านของฉันน่าอยู่จังเลย
ฮุกน้อยแสนขยันมีความสุขทุกวันกับการทำงานบ้านค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านบ้างหรือเปล่า กุ้งกิ่งจะบอกให้นะ ว่าการทำงานบ้านไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดเลย งานบ้านบางอย่างสนุกมากๆด้วย ตอนนี้กุ้งกิ่งกวาดบ้านเสร็จแล้ว ขอตัวไปรดน้ำต้นไม้ต่อนะคะ ต้นไม้รอกุ้งกิ่งนานแล้วล่ะ
อ่านักเรียนคะ กุ๋งกิ่งได้บอกวิธีทำความสะอาดบ้านหลายวิธีเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูซะจะมาสรุปนะคะว่ากุ๋งกิ่งได้บอกวิธีทำความสะอาดบ้าน สะอาดบ้านอย่างไรบ้างนะคะ การทำความสะอาดบ้านนะคะเด็กๆ ค่ะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านนะคะนักเรียน อันนี้เรียกว่า ไม้กวาดหยักไย่นะคะ ไม้กวาดหยักไย่เนี่ยก็เอาไว้ ไว้ กวาดหยักไย่หรือสิ่งสกปรกที่อยู่บนเพดานที่สูงๆนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะว่าด้ามของไม้กวาดเนี่ยจะเป็นเป็นยังไงคะ ยาวนะคะ เราจะไว้ทำความสะอาด ของหรือสิ่งของที่อยู่ในบริเวณสูงๆนะคะ ที่เราไปไม่ถึงเนี่ย เราจะต้องใช้ไม้กวาดหยักไย่นะคะ เพื่อที่จะกวาดหยักไย่ที่อยู่บนเพดานนะคะ ต่อไป อันนี้อะไรคะ อันนี้เรียกว่าไม้กวาดค่ะเด็กๆ ไม้กวาดธรรมดาก็เอาไว้กวาดพื้นนะคะ กวาดเศษผงเศษขยะนะคะ ไม้กวาดเนี่ยจะใช้คู่กับที่ตักขยะหรือที่ตักผงนะคะ เรากวาดเสร็จแล้วก็กวาดใส่ที่ตักขยะหรือที่ตักผงนะคะ เด็กๆ อันนี้เรียกว่าไม้กวาด ถ้าเราไม่มีไม้กวาดเด็กๆขา ถ้าเราไม่มีไม้กวาดให้เราใช้อันนี้แทนได้ ในสมัยปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องมือ ชนิดอีกหนึ่งชนิดนะคะ เราเรียกว่า เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ที่ดูดฝุ่นเนี่ยเราก็จะใช้สำหรับดูดฝุ่น ถ้าเราไม่มีไม้กวาดเนี่ยเราก็ใช้ที่ดูดฝุ่นเนี่ยดูดฝุ่นได้นะคะเด็กๆ ต่อไป เครื่องต่อไปนะคะ เมื่อกี้นี้ที่ครูซาบอกไว้เลยว่าเรามีอุปกรณ์ที่ ไว้ใช้สำ ควบคู่กับไม้กวาด เราก็เรียกว่า เรียกว่าอะไรคะ ที่ตักขยะหรือที่ตักผงนะคะ เวลาเรากวาดขยะหรือกวาดผงเศษผงเนี่ย เราก็เอาที่ตักผงเนี่ยตักนะคะ เศษผงเศษขยะไว้นะคะ อุปกรณ์ต่อไปได้แก่ ใครรู้จักนะ สมัยเนี้ยอุปกรณ์ชนิดนี้นะคะ เด็กๆ บางที่อ่ะเขาจะทำเป็นสีสีทำจากไนล่อนนะ แต่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาทำจากขนไก่ เขาก็เลยเรียกว่า ไม้ขนไก่นะคะ เอาไว้ปัดฝุ่นทำความสะอาดชั้น ทำความสะอาดโต๊ะที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เอาไม้ปัดฝุ่นเนี่ยปัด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 นะคะ ต่อไปอุปกรณ์ต่อไป ไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นเมื่อเรากวาดเสร็จแล้วเราก็ต้องใช้ไม้ถูพื้นในการถูพื้น ก่อนที่จะเอาไม้ถูพื้นไปถูพื้นเนี่ยนะคะ เด็กๆ เราจะต้องเอาไปซักแล้วก็บิดให้หมาดๆให้เปียกนิดๆนะคะ เพื่อที่พื้นของเราเนี่ยจะได้สะอาดที่สำคัญเลย เวลาที่เราถูพื้นนะ ถูจากด้านในออกมาด้านนอก แล้วก็เราจะไม่เหยียบ ตรงที่เราถูนะคะ เด็กๆ ถูไปด้วยแล้วก็เดินถอยหลังไปด้วย ถูไปด้วย เดินถอยหลังไปด้วย ถ้าถูแล้วเหยียบไปข้างหน้าเลยนะคะ พื้นที่เราทำความสะอาดแล้วก็จะสกปรกเหมือนเดิมนะคะ แต่ข้อควรระวังเลยนะคะ เวลาเราถอยหลังให้เราดูทางด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ถอยไปด้วยถูไปด้วยตกบันไดบ้านอย่างนี้ไม่เอานะคะ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ เด็กๆเรามาเล่นเกมกันดีกว่า เกมถามไวตอบไวตอบได้พูดเลยนะคะอ่ะคำถามมีอยู่ว่ามีรูปอยู่สองรูป รูปด้านหน้า กับรูปด้านหลัง ภาพใดคือที่ตักขยะ ให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกภาพใดคือที่ตักขยะ เฉลย ใครตอบภาพด้านหน้าถูกต้อง ใครตอบภาพด้านหลัง แอดเลยนะคะ ไม่ถูกต้อง ต่อไปข้อที่สองค่ะเด็กๆ ข้อที่สองมีภาพอยู่สองภาพ ด้านหน้าและด้านหลังเช่นเดิม ภาพใดคือภาพไม้ถูพื้นค่ะเด็กๆอ่ะให้เวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอก ภาพใดคือภาพไม้ถูพื้น ใครตอบภาพด้านหน้า ไม่ถูก ใครตอบภาพด้านหลัง ถูกต้องนะคะ อันนี้คือไม้ถูพื้น ต่อไปเราใช้อะไรแทนไม้กวาดได้ นี่คือไม้ถูพื้น อันนี้คือที่ดูดฝุ่น เราใช้อะไรแทน ไม้กวาดได้คะภาพด้านหน้าหรือภาพด้านหลัง ใครตอบภาพด้านหน้า แอดเราไม่ใช้ไม้ถูพื้นแทนไม้กวาดแต่เราจะใช้ที่ดูดฝุ่นแทนไม้กวาดข้อต่อไปถ้าเราจะทำความสะอาดเพดานสูงๆเราจะใช้ไม้กวาดแบบใด แบบด้านหน้าหรือแบบด้านหลัง เฉลยใครใช้ด้ามสั้น ก็จะเป็นยังไงคะ กวาดไม่ถึงแต่ถ้าเราจะใช้ไม้กวาด อยากย่ายด้ามสูงสูงเด็กๆก็จะกวาดถึงนะคะต่อไปข้อต่อไปหมดหรือยัง เวลาที่เราถูพื้นค่ะเด็กๆเราจะเดินหน้ารูปแรกเดินหน้าหรือเราจะไม่เดินหน้าก็คือถอยหลังทำยังไงดีคะเวลาเราถูครูซาบอกไปแล้ว เราจะต้องเดินไปข้าง ถอยหลังถ้าใครเดินไปข้างหน้าผิดเลยแต่ถ้าใครเดินถอยหลัง หรือไม่เดินไปข้างหน้าถูกต้องนะคะเด็กๆตต่อไปนี้เป็นการบ้านนะคะการบ้านแสนสนุกก็ยังมีอยู่นะให้เด็กๆเปิดหนังสือเรื่องราวบุคคลและสถานที่นะคะดูหน้าที่คุณครูโชว์เลยนะแล้วเด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะแล้วก็กากบาทนะคะกากบาทภาพตามโจทย์เลยนะคะทำเสร็จแล้วเก็บไว้ถ่ายรูปเก็บไว้ส่งคุณครูซาในวันอาทิตย์นะคะหนึ่งหน้าแล้วก็อีกหนึ่งภาพให้นักเรียนถ่ายภาพตัวเองช่วยทำความสะอาดบ้านหนึ่งอย่างช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะเอาที่สะดวกนะคะมีหลายอย่างเลยการทำความสะอาดบ้านง่ายๆนะคะเด็กๆทำแล้วก็ผู้ปกครองถ่ายรูปเก็บไว้ส่งครูซาในวันอาทิตย์นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูซาแล้วก็กุ๋งกิ่ง ลานักเรียนไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ